ค่ะ นี่ก็เป็นกิ่งตอนที่ ตัดลงมาจากแปลงขยายพันธุ์นะคะ หลังจากที่ตัดมาก็จะมา มาแต่งความยาวให้ ให้เหลือประมาณเนี้ย
มาจาก นคร นครศรีธรรมราช ครับ อ่ามาผมมาเอาสร้างไผ่ครับ ที่ ที่คุณตั้มยกครับ
พูดอย่างนั้น
ว่าไงนะเมื่อกี้ จะเอาไป ไผ่กี่ สี่ อย่างละอย่างอย่างสองอย่าง
สี่หันสักสองต้นสี่นี่สักสอง
ด้านด้านด้านหน้าด้านด้านหน้ามันมีอยู่บริเวณของน้องอีหมอก เอาเลยเลยก่อไผ่ไปนะครับ อันนี้คือคือด้านด้านข้างของด้านหน้าด้านหน้าอยู่ที่ ด้านข้างนี่ก็ ไอ้แถวนี้แค่ต้นเดียว แต่เลยเลยก็นี่ก็ประมาณสัก ห้าหกสิบเมตรอ่ะก็เป็นสองสร้างมนต์กะ สร้างสร้างมนต์ของ
ใบลายใบลาย
ที่ที่
เค้กแค่ นั่นเป็นนั่นเป็นรักเบอร์สองเจ้า อ่าเดี๋ยวนะจากไหน อ่าวันนี้ก็อ่าคนสร้างไผ่นะครับช่างอ่าช่างติ่งนะครับช่างติ่งมือสร้างไม้ไผ่อันดับ ต้นๆนะครับ ระดับประเทศนะครับวันนี้ก็ได้มาอุดหนุนกิ่งพันธุ์ไผ่สร้างไผ่ที่สวนนะครับ ตอนนี้กำลังชมไผ่สร้างไผ่ที่สวนที่เราเพาะไว้อยู่นะครับ
เอาไว้ไว้ให้ผมป่ะ
อ๋อเขางัดให้แล้ว
อ๋อกี่ต้นครับ
เห็นหลายต้นอยู่
<laughs>
ไม่ต้องต้องปลูกต้องต้องใช้หลายต้นเหรอ ก็มันรกนะ
อ่าผม ปลูกไว้นี่คือเดี๋ยวต่อไปสองสามปีภายหน้าข้างหน้าเนี่ย ที่นั่นอาจจะอาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
ครับก็จะให้จะให้ในในกลุ่มครับเข้ามาดูแล้วก็ตัวนี้
ก็ก็ให้มันมีครบไว้ก่อน
บงหวาน
ค่ะ
ตรงนี้แต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมใช้เยอะ
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยจะเอาไปเยอะๆหน่อยนึง
ให้มันให้มันเป็นแปลงรวบรวมพันธุ์
ครับครับ แล้วแล้วที่ที่อีกที่หนึ่งก็จะเป็น จะเป็นไผ่เลี้ยงหมดเลยอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ ประมาณอ่า สี่ห้าไร่สี่ไร่สี่ไร่กว่า
ค่ะ มาแล้วใช่ไหมคะ
เคยมาครับ
ตอนนั้นมามาทำอะไรคะ
อ่าครั้งที่แล้วนะผมมา
มา
อ่า เอาตัว
กิ่งพันธุ์
กิ่งพันธุ์ซางมน
ซางหม่น อ๋อ
ไปฝาก owner ที่ภาคใต้
อ๋อแต่ไม่ได้ไปปลูกเอง
ไม่ได้ปลูกเองครับ
ค่ะแล้วเที่ยวนี้เที่ยวนี้มาเพื่อ
เที่ยวนี้สนใจตัวสร้างไผ่
ค่ะ
ครับสร้างไผ่นี่ในงานของผมอะใช้เยอะ
ไหลนะ
อ่า
ไลฟ์สดนะ
ครับ
เป็นเป็นไม้ลำขนาดเล็กที่ใช้ในงานก่อสร้าง
ใช่ครับ
เท่าเท่าที่รู้จักเนาะคุณติ่งก็เป็นสถาสถาปนิก
<laughs> มือหนึ่ง
ที่มือหนึ่งที่ใครๆก็รู้จักนะคะแล้วก็
ครับ
ทำงานที่มีมูลค่า หลายสิบล้าน
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีตัวอย่างอาคารสวยๆที่เป็นผลงานของคุณติ่งแล้วก็ สร้างงานด้วยไม้ไผ่มานานจนเป็นที่รู้จักในในวงการไผ่ของเรานะคะ
ครับของของคนสร้างไผ่ครับ
อื
ค่ะ ในในชื่อของคนสร้างไผ่
ม
ครับ
นะคะ
อ๋อนี่เนาะ
ตัวตัวนี้ครับอันนี้
ครับ
ในนามของของไอ้ทีมสร้าง
ค่ะ
แต่ซึ่งซึ่งตอนนี้ของเราก็เป็นบริษัท คนสร้างไผ่ครับจำกัด
ค่ะ
อืมเป็นบริษัทแล้วด้วย
อ่า
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
สุดยอด
ตั้งแต่สร้างรับรับงานสร้างมานี่ไม้ที่ใช้เยอะที่สุดเป็นไซส์ไหนคะ
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นไผ่เลี้ยงหรือว่าสร้างไผ่นี่ก็คือ ลำเล็กครับที่ใช้เยอะครับก็ประมาณ
ครับ
อืม
นิ้วขึ้น
เนี่ยก็ประมาณนี้
ครับนิ้วขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คือใช้ในการตกแต่งแล้วดูสวยงาม
ก็ปีครับปีหนึ่งผมใช้อยู่ประมาณ
ตาม
เป็นแสน
ตาม
น่าจะห้าหมื่นได้ไม่ต่ำห้าหมื่นลำ
อืม
ครับ
นี่นี่ครับ
ถ้างั้นก็ก็ต้อง
อันนี้ก็จะเป็นไผ่สร้างไผ่ที่ใช้ในงานก่อสร้าง
ค่ะ
ใช่ครับใช่
นี่ขนาดนี้เพราะยิ่งเป็นไม้เล็กเท่าไหร่อ่ะอ่าการดัดการเข้าโครงสร้างอ่ะเขาจะยิ่งง่ายใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ถ้าถ้าลำลำใหญ่อ่ะบางครั้งเราต้องมีการการอ่าหั่นหั่นข้อครึ่ง
อ่า
หั่นเลาะข้อ
เพื่อเพื่อจะ
บาก
เพื่อจะได้ครับ
ไม่ใช่บากเขาเรียกว่าอะไร
ตอนครับ
อ่าครับ
ครับแล้วเพื่อเพื่อจะให้มันเข้าโค้ง
อืม
แต่ถามว่าความแข็งแรงอ่ะอย่างไอตัวน้อยๆอย่างเงี้ยนิ้วนิ้วกว่าๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราเราไม่ต้องหั่นนะครับเราโค้งได้เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับคือ ความแข็งแรงก็คืออยู่อยู่ทั้งลำ
ยังคงอยู่
ครับ ถ้าเกิดว่าลำใหญ่เงี้ยเราหั่นไปครึ่งหนึ่งก็เหลือครึ่งเดียว
อัตราอัตราความรับน้ำหนักอะไร
การรับน้ำหนัก
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่ามันมันเยอะลำอย่างเงี้ยสมมติว่า แบบเนี้ยโค้งโค้งโค้งประมาณสักสิบลำอย่าง
คือเล็ก
อืม
คือเล็กแล้วหลายลำจะดูแข็งแรงยิ่งขึ้นนะ
เงี้ยก็ ใช่ครับใช่แข็งแรงกว่า
แล้วเวลาดัดแล้วเวลาดัดนี่ใช้ไฟหรือว่าหรือว่าดัดธรรมชาติอ๋อ
ดัดเลยครับดัดเลยครับ
อ่า
ด้วยด้วยความเป็นไม้เล็กของเขาเนาะ
ครับใช่เราดัดแล้วก็ยิงยิงยิง
ครับ
อืม
ยิงตามจุดครับโค้งตามจุดโค้งไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
และตรงไหนไม่มีปัญหาที่มันไปไม่ได้เราก็หาไม้มาขันชะเนาะไว้ดึงไว้
อืมอันนั้นจะตัว
อืม
ลำลำแรกไปลำที่สองไปลำที่สามไปอย่างเงี้ย
ช่วย เป็นการ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดัดทีเดียวปลืดเนี่ยมันจะไปไม่ได้ต้องที
ปั้น
อ๋อ
ละลำทีละลำ
ก็เหมือนเหมือนกับงานเหมือนกับงานน้องต๋อง
เป็นการปั้นไม้ งาน
ครับ
ใช่
ประมาณเดียวกันครับ
เป็นงานปั้นปั้นไม้เล็กก็
อ่าเสร็จแล้วก็เจาะน็อต
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็
อ่า
ยิงยิงไอ้
ตะปู
น็อตไป
ค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ใครที่อยากจะปลูก คิดจะปลูกอันดับแรกก็คือน่าจะมีสร้างไผ่ไว้ในสวนนะ
มีมีสร้างไผ่แล้วก็ก็มีตัวอื่นก็มีสร้างมน
ครับก็มีซางมนแล้วก็ไผ่
ครับ
อ่า
ตรงนะครับ
อ่า
เพราะสร้างสร้างมนนี่ ตัวลำโคนใช้ในส่วนของ เสาโครงสร้างหลัก
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของปลายไม้สับฟากใช้เยอะมากเลย
อืมใช่ใช่
ไม้สับฟากงานหนึ่งอ่ะหลังหนึ่งอ่ะผมใช้อยู่ประมาณ อ่าสามสี่พันแผ่น
ใช้ไผ่หลายป่าเลยนะเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ใช้เยอะครับ
สนใจสับฟากก็ติดต่อมาได้ตอนนี้เครื่องสับฟากเรากระจายทั่วประเทศแล้วครับตอนเนี้ย
ตอนนี้เรามี อ๋อของช่างติ่งก็มีแล้วนะ
อ้
ผมผมจ
พี่
าว
องไว้หนึ่งเครื่องครับจองไว้หนึ่งเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมี
อ้าว ครับ
อ่าเครื่องต่อ
ทยอยจอง
ครับ
ต่อไป
อีกครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้หนึ่งเครื่องแล้ว
แต่แต่เครื่อง
ได้ลองใช้หรือยังคะ
ยังครับยัง
อ่าค่ะ
ก็วิ่งจากจาก <laughs> ลำปางลงใต้มา
อ๋อ
ก็เดี๋ยวพอดีว่าทางทางผู้ผลิต
อ่า
ครับ
จะส่งให้ผมละทีนี้ผมไม่มีเวลาไปรับ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าหลังจากที่ผม
อืม
อ่า ลงจากใต้มาก่อนเดี๋ยวเขาส่งให้ผมแต่ผมผมมัดจำไปละ
ค่ะ
มัดจำไปครึ่งหนึ่งครับ
ไม้ไม้เครื่องสับฟากนี่ข้อดีของเขาคือว่าความหนาขนาดหนึ่งนิ้วถ้าเป็นไม้สดเนี่ยหวานเจี๊ยบ แต่ถ้าเป็นคนสับเนี่ยแทบแทบจะสับไม่ได้อะลองดูอะ
แทบจะไม่ลงสับไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาทดลองก่อน
เออ ช่วงช่วงโคนนี่คือแบบเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย
ครับ
ที่
เครื่อง
จริง
ทำให้
สับฟาก
จริงๆผมเห็นเห็นนะที่ ตัวอย่าง
ที่พวกเราไลฟ์สดกันนะ
ที่
ครับครับ
รีวิวครับ
อืม
ตอนนั้นก็ดูก็น่าจะ
อืม
ดีครับแต่ว่าผมผมดูว่าในส่วนของ
โอ้
เวลาสับลงมาอย่างเงี้ยกับคนสับอ่ะคนสับนี่อาจจะ
ครับ
อืม
เปิด
อ่าครับ
ครับจะทำให้ผิวไผ่ไม่ค่อยสวย
มันอยู่ที่คนบิด
อืม
ครับแต่ตัวนี้ก็น่าน่าจะสวยกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันมันมันสับปึ๊ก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 เงี้ยสับแนว
อ่า คือคนจับบางทีมันอย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้าง
ใช่ใช่บางคนบางครั้งก็ล้ามั่ง
อืม
อ่า
บางครั้งน้ำหนักไม่เท่ากัน
ใช่
แค่แค่สอนในงานสอนในงานแผ่นเดียวนี่จะตายให้ได้กว่าจะโอ้ย
สับไปสับไป สับไปน้ำหนักเริ่มละนานๆทีแขนล้าแล้วไม่ได้แล้วปึ๊กปึ๊กปึ๊กซ้ำซ้ำแผลเดิมเรียบร้อย
อ่า อ่า แต่อันนี้ง่าย
ถ้าไปซ้ำแผลเดิมก็เสียแรงเปล่า
ครับ
แวะเอาอย่างแหมกะปิเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปพิโลกเนี่ยคือพูดแฟนจะเอาอย่างพูดครับ
อ๋อได้มาได้เอาใส่ของรถอ่ะ
มันมันน่ามันน่าจะมีอย่างนักหลักก็คือ ไปนอน
ตัวนี้
แป๊บนึง
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอา
เช้าเดินทางต่ออีก
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้เนี่ยผมวางลง
ตรงนี้อยากได้แต่เอาไปไม่ได้
ก็ไปหาขุดเอาทางโน้นเนี่ยทางโน้นมีที่ขุด
อยากอยากได้เดี๋ยว
ไหนตัวนี้เดี๋ยวพอมันนอมันออกปีกระตัดแบบผมนี่กะแต่คือใครได้แบบนี้ไปเลย
แม่นไปวางข้างหน้าในส่วนของที่ว่า โชว์ข้างหน้า
อ่า
ว่าสวนเราก็มีไผ่ทุกยี่ห้อทุกชนิด
อ่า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 
ครับ
อันนี้ไผ่ตัน
อันนี้ไปอันหนึ่งอันนี้อันนี้เขาฝากมาใส่ถุงน้ำมาได้
อันไหนครับ
อันเนี้ยผมผมมาได้ทำขาย
เออขอ ขอขอเป็นเป็นคู่ไม่ได้เหรอ
อ่าได้ได้อ่า
เพื่อเพื่อเพื่อรอดอันหนึ่งไม่รอดอันหนึ่ง
อ่ะ
ถ้ารอดอันก็ดี
รอดอย่างเงี้ยรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
แตกแล้ว
ถ้างั้นก็รอดสองอันเลยดี
แต่ปีจำได้ก็จำได้อยู่ก้าความแตกต่าง
ครับจำได้ครับ
จำได้ลักษณะมันจะ
แล้วก็มีไผ่ไผ่ดำไผ่ดำดำติมอ
อันนี้บออันนี้ นี่บออันนี้ห้าพัน
อันอันนี้รอรอมันถูกก่อนก็ได้ ดำติมอครับ
ไผ่ไม้ตะคไผ่ไม้ตะพด
อ๋อ จะเป็นทรงนี้เลย
อ่า
ดำติมอยังไม่ออก
แต่เขามีชื่อของเขาอยู่แหละแต่เราเรียกไผ่ไม้ตะพด
ดำดำติมอต้นไหนครับนี่
อืม
ดำติมอผมก็
เราห่อไปสองหน่อรอดทั้ง
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เอ
สองหน่อ
ผม่ขุดอีกหลายร้อยดำติมอ
อ เอาให้ให้เขาปลูกที่ เรือคาเฟ่เรือ
อืมครับ
ครับตอนนี้ขึ้นแสกขึ้น
อืม แต่
อันนี้เป็นปีแรกของตั้มไผ่ซางหม่นที่ขุดเง่าครับเดี๋ยวใจเย็น ปกติไม่นิยมขุดเง่าแต่ตอนนี้รู้สึกติดใจทำวันเดียวเสร็จวันเดียวเสร็จเนี่ย
สวยนะออกออกแสก
ครับ ผ่านเนาะพี่เนาะใจได้เนาะ
แตกขึ้นแตกไป ครับ
คนอื่นเขาขายร้อยห้าสิบสองร้อยผมขายร้อยเดียวเขาจะเที่ยวหัวผมอยู่นี่ทั้งวัน
นี่ผมเอาไปนู่นผมไม่รู้ว่ามันจะกระทบ งานที่ผมไป แกเห็นยูทูบที่ที่ไทยแกโทรมาหาผมเลย
ค่ะ เออ
ครับ
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมกัน
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับโอเคครับแล้วเจอกัน ทีนี้ต้องแวะมานอนนี่สัก
เดี๋ยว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 จะไปถึงค่ำเดี๋ยว
ต้องแวะมานอนนี่สักคืนหนึ่งจะได้กินเบียร์กัน
เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ
ครับครับ
ครับ
<laughs>